จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันสมัยผู้ว่าจำลอง
อืม
ให้สัมปทานบริษัทหนึ่งมาทำการสร้างแล้วก็ให้อายุในการเก็บเงินไปนะเขาเริ่มดำเนินการเป็นรูปเป็นร่างในประมาณปี 35นะแล้วใช้บริษัทที่เป็นบริษัทลูกของกทมเนี่ยเป็นคู่สัญญากับบริษัท BTS ที่เดินรถไฟนี่แหละ รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครอะไรประมาณนี้ BTS นะคราวนี้ เริ่มเปิดดำเนินการจริงๆเนี่ยปี 2542 โอเคนะวันที่
ค่ะ
5 ธันวา ตอนแรกเลยเนี่ยมันมี วิ่งสั้นๆหมอชิดไปบางนา
ค่ะ
โอเคอันหนึ่ง สายสีเขียวเข้ม แล้วก็มีอีกสายหนึ่งคือ สายสีเขียวอ่อน จาก สนามกีฬาแห่งชาติไปสะพานตากสิน
ตักสิน
อันนี้คือจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเนี่ยมันมีการต่อขยายต่อเชื่อมกันหลายรอบ
ค่ะ
อย่างเช่นบางนาไปแบริ่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแบริ่งไปสำโรงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ คือมีตากสินบางหว้าอะไรด้วยพวกนั้นด้วย
แล้วตอนหลังก็มีตากสินบางหว่าด้วยแต่
อ่อนนุชแบริ่ง
อ่อนนุช
สมุทรปราการหมอชิดสะพานใหม่คูคตอะไรพวกนี้เป็นส่วนต่อขยาย
อันนั้น แบริ่งไปสมุทรปราการโทษ บางนาไปแบริ่ง
ค่ะ
คราวนี้สำหรับสายสีเขียวเนี่ยกทมเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ก็แค่ขอบที่เป็นเขตอำนาจของกทม พอเลยจากตรงนั้นไปมันเป็นจังหวัดสมุทรปราการ
เอาไม่ใช่อำนาจเดียวกันเหรอคะ
อ้าวก็เขาไม่มีสิทธิ์อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็จากหมอชิดเนี่ยจะมาถึงคูคตน่ะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของกทม
ค่ะ
พื้นที่กทมที่จะไปใช้ไอ้ เกาะกลางถนนตั้งเสาเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอเลยไปพ้นเขตดอนเมืองหรือไงเนี่ยมันไปเข้าเขตจังหวัดนนทบุรีโทษปทุมธานี
คนละส่วนกันละ
อำเภอที่อำเภอลำลูกกาตำบลคูคตจังหวัดมันคนละส่วน ในตอนนั้นเนี่ย ก็มีการบอกว่าอ้าวส่วนที่เป็นตั้งแต่หมอชิด ไปจนถึงคูคตเนี่ยนะให้รฟม.มาทำส่วนที่จากเลยเขตเอาจากสำโรงก็แล้วกันจากสำโรงไปถึงสมุทรปราการนี่ก็ให้รฟม.ทำที่เราเรียกว่าเขียวใต้กับเขียวเหนือ
ค่ะ อืม
ในระหว่างนั้นรฟม.ก็สร้างไป สร้างไปสร้างจนเสร็จก็เปิดเดินไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้ คือมันยังไม่จบอ่ะมันต้องมีระบบอะไรต่ออะไรในท้ายที่สุดเนี่ยหลักคิดก็คือว่า
ค่ะ
ไอ้ที่รฟม.สร้างมาเนี่ย ให้รฟม.เนี่ยโอนมาให้กทม.พูดง่ายๆขายอ่ะ
ค่ะ
ขายส่วนที่ตัวเองสร้างเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสิ่งก่อสร้างทั้งหลายทั้งปวงรับรวมทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยขายให้กทม.มากทม.ก็รับซื้อมาใช่ไหมทั้งส่วนบนทั้งส่วนล่างตรงนี้เป็นเงินประมาณ 60,000 กว่าล้านบาทเอาตัวเลขกลมๆอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่กระนั้นก็ยังเปิดเดินไม่ได้ในระหว่างที่เปิดเดินไม่ได้ มันก็จะมีปัญหาว่าแล้วก็เสร็จแล้วยังไม่เปิดเดินได้ไงเรา ก็ให้ไอ้
<chuckles>
BTS เนี่ยเดิน
ค่ะ
แล้วก็ตะเงินกันถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เก็บเงินนะไอ้
อืม
ที่เปิดเดินตั้งแต่ปี61เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไอ้ตรงที่จากหมอชิดไปจนถึงคูคตก็ไม่ได้เก็บเงินกทมก็มีเรื่องของการจะต้องจ่ายเงินให้รฟม.แล้วก็กทมก็มีเรื่องว่าไอ้เรื่องที่จ้าง
ค่ะ
BTS เดิน
เดินรถ
รถแล้วก็ซื้อรถด้วยเนี่ยอันนี้ก็ตะกันไว้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยังรวมไม่อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงสายสีเขียวอ่อนนะซึ่งตอนหลังก็ขยายไปถึงบางหว้าแต่นั้นไม่ได้เป็นปัญหาแต่สัญญาสัมปทานเนี่ยของรฟม.ไอ้ของกทมกับบริษัท BTS เนี่ยมันจะสิ้นสุดปี 2572 คือ30
ใช่ค่ะ
ปีจาก 2542 แต่มันก็มีการขยายมาโดยลำดับมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรมาโดยลำดับ ไอ้ส่วนขยายทั้งสองอันเนี่ยมันยังไม่ลงตัว
อืม
มันยังไม่รู้จะเอายังไง ในระหว่างที่อีลุงตุงนางกทมไม่มีเงินจ่ายต้องมาคุยกับกระทรวงการคลังนะรฟม.ก็ต้องจ่ายเงินไปก่อนเพราะยังไม่ได้เงินคืนนะ เราก็ต้องเข้าใจว่ารฟม.การรถไฟฟ้ามวลชนแห่งประเทศไทยมันขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
ส่วนไอ้บริษัทที่เป็นคู่สัญญากับ BTS เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกทม.และกทม.มันก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
คราวนี้จะทำยังไงอะ ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแผ่นเดียวกัน เชื่อมกันได้สนิท มันก็มีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุยกันให้จบนะอันไหนจัดการให้เรียบร้อยเรื่องกรรมสิทธิ์เรื่องจ่ายเงินจ่ายทองกันระหว่างทางที่มันค้างๆกันเนี่ย มันอีลุงตุงนางสังขยา
ก็คุยมาแล้วในเบื้องต้น
แล้วนุง ในความอีลุงตุงนางสังขยาเนี่ย มันก็เกิด สิ่งที่ผมว่าเป็นจุดตัดซึ่งมันเป็นที่มาของเรื่องที่มันเป็นปัญหาขณะนี้
ค่ะ
ก็คือว่า ในวันที่ 11 เมษายน
ค่ะ
ปี 2562 วันนั้นเนี่ยคุณประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นหัวหน้าคสช.แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่าย
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
มาเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วมาจากการซาวเสียงในสภาเป็นนายกเพราะนั้นมันเกิดขึ้นทีหลัง
ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยคุณประยุทธ์ได้ใช้คำสั่งหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติที่ 3/5 2563 62 เรื่องการดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ค่ะ
เนี่ยนี่คือที่มาคือเหตุผลก็คือว่าการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งหมอชิดแบริ่งบางหว้าสนามกีฬาแบริ่งสมุทรปราการหมอชิดสะพานใหม่คูคต มีปัญหาการบูรณาการการบริหารจัดการและการบริหารจัดการสัญญาที่เกี่ยวข้องของการเดินรถไฟฟ้าที่ยังไม่เป็นเอกภาพ
ค่ะ
ก็เลยมีคำสั่ง นะคำสั่งก็คือ ให้กทมเนี่ยเจรจาดำเนินการจ้างอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลกับเอกชนแล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
คณะกรรมการชุดหนึ่งที่ว่าเนี่ยมีหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์แบ่งปันผลประโยชน์อะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
มีใครล่ะมีคนที่เกี่ยวข้องกับเป็นกรรมการตัวประธานเนี่ย นะกรรมการชุดหนึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นประธานกระทรวงการคลังกระทรวงงบประมาณกฤษฎีกาสภาพัฒน์อัยการสูงสุดผอ.สคร.อะไรต่ออะไรพวกนี้
อืม ค่ะมาเป็น
ไปดำเนินการก็ไปดำเนินการเพื่อทำสัญญาเพื่อจะเคลียร์ทั้งหมดเป็นสัญญาร่วมทุน ทางของ คณะกรรมการชุดนี้ที่แต่งตั้งตามโดยคำสั่งหัวหน้าคสช.อันนี้มันนำให้ผมนึกถึงกรณี เหมืองทองอัครา
อ๋อ
ก็คือว่ามันมีปัญหาคราวนี้ว่าจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่า
ค่ะ
bypass
ค่ะ
หรือใช้วิธีแบบ fast track
ค่ะ
ก็ใช้คำสั่งนี้คณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ยก็ดำเนินการตามนี้ก็ไปตรวจสอบทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทำเป็นข้อเสนอเป็นร่างสัญญาซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็จะเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ทำมาโดยตลอด
มีทั้งข้อเสนอและข้อโต้แย้งด้วยใช่ไหมคะ
มีไม่คือเพราะทำข้อเสนอเข้ามาแล้วใครมีข้อโต้แย้งหน่วยงานไหนมีข้อโต้แย้งก็ทำเป็นข้อสังเกตก็แจ้งมาก็เข้ามาที่ประชุมครม.มาตามลำดับ
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่ปี63อะไรต่ออะไรอีลุงตุงนางสังขยาแต่จุดตัดอีกจุดหนึ่งก็คือปี63ในปี63เนี่ยนะซึ่งเกิดจะเรียกว่าเป็นการประชุมเกือบจะครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นะทางกระทรวงคมนาคมก็ทำข้อโต้แย้ง ว่าหนึ่งขณะนี้เนี่ยนะกทม.คุณยังไม่ได้รับโอนกรรมสิทธิ์เลยคุณไปเจรจากับเขาอะให้เขาทำนู่นทำนี่เนี่ย
ค่ะ
มันทำไม่ได้ผิดพระราชบัญญัติอะไรสักอย่างไม่รู้
คุณเอาอำนาจตรงไหนไปต่อรองอย่างนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าเขาก็ติงอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องค่าโดยสารแพงไป 65 บาทตลอดสายอะไรเนี่ยแพงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีประเด็นจิ๊บจ้อย
ค่ะ
ซึ่งผมไม่คิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นเลยคือตอนสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะไอ้ท่อนที่เป็นท่อนจากหมอชิดไปถึงคูคตเนี่ยมันต้องรื้อสะพานลอย2สะพานลอย
ค่ะ
สะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินอันหนึ่งกับสะพานลอยข้ามแยกเกษตรตลาดบางเขนอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ยุบไปแล้วเนี่ย มันทางกทมให้ไปสร้างเอาไอ้เหล็กที่ว่าเนี่ยไปสร้างสะพานข้ามทางแยกอะไรสักอย่างหนึ่งแถวถนนหทัยราษฎร์อันหนึ่งกับถนนพุทธมณฑลสาย2อันหนึ่ง
หทัยราชพุทธ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็บอกอันนี้ก็ยังไม่ทำไม่ได้เพราะมันอยู่นอกเขตของรฟม.ไปทำไม่ได้เว้ยไม่เกี่ยวกับผมเว้ยนะก็ไอ้ทางกทมก็มีหน่วยงาน2หน่วยงานสำนักโยธากับสำนักจราจรอะไรเนี่ยมันก็ไม่รู้อันนี้ก็บอกในข้อโต้แย้งยังไม่เรียบร้อยยังรับกรรมสิทธิ์ไม่ได้นะไปเจรจาไม่ได้นะค่ะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพูดง่ายๆแต่ใน
ค่ะ ก็มี 4-5 ประเด็นนะที่เขายกมา
4-5 ประเด็นที่ว่าเนี่ยนั้นคือ ครั้งที่แล้ว ทางกระทรวงมหาดไทยเขาก็รับข้อสังเกตอะไรต่ออะไร หลักการของกระทรวงมหาดไทยโดยกทมที่เป็นฝ่ายนี้ พูดง่ายๆว่าข้อขัดแย้งที่มีอยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสัมปทานเดิมสัมปทานต่อขยายเพราะมันมีต่อขยายหลายต่อ ยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีเขียวแต่เดิมเนี่ยมันหมอชิดอ่อนนุชบางนาใช่ไหม
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยมันหมอชิดอ่อนนุชเลยพูดง่ายๆสั้นๆเลยอะแล้วก็ สนามกีฬาแห่งชาติกับตากสิน ส่วนต่อขยายที่1ก็คือตากสินบางหว้าอ่อนนุชแบริ่ง
ค่ะ
ส่วนขยายต่อ2ส่วนต่อขยายที่2แบริ่งสมุทรปราการหมอชิดสะพานใหม่คูคตเนี่ย
อืม
มันซ้อนกันไปซ้อนกันมาระหว่างทางนั้นเนี่ยกทมก็ไปทำอะไรกับทาง BTS ให้เดินนู่นเดินนี่ตะค่ารถค่าธรรมทานอะไรกันเป็นเงินประมาณสัก 30,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านไอ้ตัวเองก็ 30,000 กว่าล้านเรื่องติด BTS อีก 50,000 ล้านติดกับรฟม.จะต้องคืนเป็นแสนล้านน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาคุยอ่ะกระทรวงการคลังก็รับเป็นเจ้าภาพโอเคโอนนั่นโอนนี่กัน
อืม
แต่ในระหว่างทางนั้นเนี่ย มันก็มีแนวว่าทางนี้เขาต้องการจะรวบทั้งหมดเลยทางกทมเพื่อแก้ปัญหามหาดไทยรวบทั้งหมดแล้วก็จัดสัมปทานใหม่
ค่ะ
จัดสัมปทานใหม่ให้รฟให้กทมกับบริษัท BTS เนี่ยทำสัญญาสัมปทานใหม่แล้วเลื่อน ยืดอายุสัมปทานทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
จากปี 72 ที่จะครบ ยืดให้ 30 ปี แล้วมันยังมีไส้ในด้วยนะอันหนึ่งมันมีปี
ก็จะ
85 ด้วยเนี่ยนะบางช่วง
เอาเหรอค่ะ
นู่นเลย ไปเป็นปี 2602 เลย
ใช่ค่ะ
30 ปีที่จริงตอนแรกเนี่ย ที่มันเสนอเนี่ยนะ BTS เนี่ยมันเอาสัมปทาน 40 ปีนะ
ยาวมากเลยเนาะ
ตอนแรกบอก 10 ปีแรกเคลียร์ของที่เหลือ 30 ปีนะค่อยว่ากันแล้วก็มีการแบ่งเงินให้กทมระหว่างทาง 5 ปีแรก 10% 5 ปีต่อไป 15% อะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเงินในอนาคตแต่ในระหว่างทางเนี่ยไอ้ BTS เนี่ยก็เอาเงินที่คิดตัวเองจะได้จากการสัมปทานเนี่ยไปตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินที่มันจะเข้ากองทุนที่จะไปถึงผู้ทุนหน่วยลงทุนเนี่ยมันต้องมาจากค่าจ้างการค่าโดยสาร
อ้าว
มันก็เลยพันกันไปวุ่นวายสังขยาเลยตอนนี้
แสดงว่าก็ยังไม่รู้ว่าออกจะออกทางไหนถูกไหมคะ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อกระทรวงมหาดไทยซึ่งเขาเป็นคนคุมกทมก็เจรจาไปอะไรไปคณะกรรมการชุดนี้ก็เสนอว่าขยายเวลาอย่างนั้นอย่างนี้มีเงื่อนไข A B C D อย่างนี้ค่าโดยสารตลอดสายไม่เกิน65 บาทนะไอ้ทางนี้ก็บอก65 บาทแพงไปไอ้ทางนี้ก็บอกว่ายืดอายุเวลา30
ค่ะ
ปีแพงไปไอ้ที่กทมไปทำเนี่ยมันทำไม่ได้ผิดกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์บ้างผิดกฎหมายพระราชบัญญัติร่วมทุนกับเอกชนกับรัฐบาลบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
เรื่องที่ค้างคากันอยู่ก็ไม่รู้จะเคลียร์กันยังไงเนี่ยนะเขาก็ตั้งเป็นข้อสังเกตผมมองว่าเป็นเจตนาดีทั้งคู่ไอ้ตรงนี้อยากแก้ปัญหาตามคำสั่งก็นายกเป็น หัวหน้าคสช.ออกคำสั่งให้มันแก้ปัญหาดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
เขาก็เสนอมาจนไอ้นี่ก็ท้วงติงเสนอมาไอ้นี่ก็ท้วงติงไอ้นี่ก็ท้วงติงเรื่องมันก็เลยไม่จบ
อืม
จนเมื่อวานนี้มันถึงขั้นที่ว่ามึงเสนอมากูไม่ประชุมด้วย
ค่ะ
ไม่อยากจะไปรับผิดชอบก็เขียนใบจดหมายว่ามาไม่ได้เพราะเรื่องนี้วาระ3จนนายกต้องเลื่อนไปประชุมตอนท้ายเลย